เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเหล่า biker ชาวไทยเราจะต้องคุ้นเคยกับชื่อของบริษัทสยาม NGK Spark Plug จำกัดกันเป็นอย่างดี เพราะว่าพวกเขาเองได้ทำตลาดหัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์ที่มีประสิทธิภาพกันมาในบ้านเราอย่างต่อเนื่องยาวนาน และแล้วล่าสุดครับก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้น เมื่อทางบริษัทเองได้ทำการเปลี่ยนแปลงจากชื่อเดิมเป็นชื่อบริษัท SIAM Niterra จำกัด แน่นอนว่าในการเปลี่ยนแปลงชื่อตรงนี้นะครับย่อมไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อใหม่เท่านั้น แต่มีนัยสำคัญที่อยู่ในตัว โดยคำว่านิเทระในชื่อใหม่ของบริษัทนั้น มาจากภาษาลาตินในคำว่านิเทโอหรือแปลว่าส่องประกาย และคำว่าเทราหรือว่าโลกนั่นเองครับ หรือเราอาจจะเรียกได้ว่าโลกที่ส่องประกายแบบสว่างไสวนั่นเองครับสำหรับชื่อใหม่ของทางบริษัท โดยการเปลี่ยนแปลงชื่อตรงนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา ซึ่งทางบริษัทได้ให้รายละเอียดตรงนี้ไว้อย่างน่าสนใจว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะแตกต่างกว่าครั้งไหนๆ โดยทางบริษัทจะมุ่งเน้นที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ โดยคิดในแบบใหม่เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน โดยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ต่างจากวิถีปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงครับ นับตั้งแต่บริษัทก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าสามหกกลุ่มบริษัท NGK Spark Plug ได้ทำการศึกษาค้นคว้าประสิทธิภาพของเซรามิก และมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม ในขณะเดียวกันก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าของทางบริษัทมาโดยตลอด ด้วยแนวคิดการมีส่วนร่วมของพนักงานทุกคน และการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจทั้งหมดของบริษัท จากแนวคิดข้างต้นนะครับทำให้บริษัทได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งในประเทศญี่ปุ่น และต่างประเทศทั่วโลก ภายใต้ชื่อบริษัท NGK Spark Plug นั่นเองครับ อย่างไรก็ตามในยุคที่อุตสาหกรรมยานยนต์กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในรอบร้อยปี ทางบริษัทเชื่อว่าเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาทางสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนั้น ในการริเริ่มต่างๆ เลยจำเป็นต้องทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่แค่เพียงการต่อยอดจากอดีตเท่านั้น จากส่วนหนึ่งของความพยายามตรงนี้นะครับ ทางบริษัทได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อบริษัทภาษาอังกฤษ จากชื่อเดิมคือ NGK Spark Plug เปลี่ยนเป็นนิเทระ ซึ่งเป็นการนำภาษาละตินมารวมกันคือนิเทโอ ซึ่งหมายถึงความรุ่งโรจน์สว่างไสว และคำว่าเทราที่หมายถึงโลก ซึ่งชื่อนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาและความมุ่งมั่นจากกลุ่มบริษัท ในการเป็นบริษัทที่มีส่วนช่วยให้สภาพแวดล้อมของโลกดีขึ้นทำให้โลกเราเปล่งประกายอย่างแท้จริง ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือขอบเขตของเซรามิกนะครับ ทางกลุ่มบริษัทมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น โดยการจัดการกับปัญหาระดับโลกที่หลากหลาย ในขณะเดียวกันก็ยังคงไว้ซึ่งวิถีแห่งนิโจกุเวที่ได้ปลูกฝังให้กับพนักงานตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา พนักงานของนิเทระทุกคนจะตระหนักถึงคำพูดที่ว่าเปลี่ยนแปลงด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ นั่นคือแรงกระตุ้นให้กับพนักงาน และทางบริษัทจะยังคงแสวงหาวิธีการแก้ปัญหาทางสังคม ด้วยแรงบันดาลใจที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมต่อไปครับ ทั้งหมดนี้เรียกได้ว่าเป็นความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมนะครับของทางบริษัท SIAM Niterra ที่ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงแค่ชื่อเท่านั้น แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่มีความสำคัญเอามากๆ และทางเราเชื่อเหลือเกินว่าเหล่าไบเกอร์ทั้งหลายในประเทศไทย จะยังสนับสนุนทางบริษัทกันอย่างดีต่อไปเหมือนเช่นที่ผ่านมาครับ